สวัสดีจ้า สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ หรือว่าไม่มีแสงทองฟิแลนด์ค่ะพี่น้องคะวันนี้ก็ออกมาตลาด <laughs> ออกมาซื้อผ้าดางค่ะมาซื้อดางเขียวบ่พอดางบ่พอนะคะ ปลูกไว้เมื่อวานนี้3ผืนกะรถเกี่ยวเพิ่นว่าสิมาลงให้มื้อนี้ตอนเช้านะคะก็รออยู่ก็รออันยายเขาซอยแม่ก่อนเพราะว่าน้องชายก็ไปเอาอัน เขาขึ้นเล่านะคะ อันกอกเขาอยู่ทางบ้านแฟนเพิ่นนะคะจังหน่อยจังสิได้มาหากันก็สิย้ายเขาซอยแม่แล้วจังสิได้ออกเดินทางค่ะ พี่น้องคะ ก็เป็นเครื่องๆอยู่ค่ะ <laughs> เป็นเครื่องๆอยู่แต่ว่าหมอเพิ่นก็ให้อันขี้ผึ้งนะคะขี้ผึ้งมาไว้ แปะตรงที่เล็กที่มันแหลมๆที่มันจะขูดปากเฮานะคะ ที่จะเฮ็ดให้มันเป็นแผลเพิ่นก็ให้ขี้ผึ้งมาแปะไว้นะคะ เพื่อลดการเสียดสีเพื่อลดการบาดนะคะบ่ให้มันบาดนะคะ แต่ก็ร้องเพลงได้ลองซ้อมอยู่เมื่อวานลองเพลงเมืองอยู่ <laughs> ทำได้นะคะทำได้ โอเค ไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ เจอกันนะคะกะมื้อแลงกะสิพ้อกันอยู่ทางบ้านพักพุ่นละค่ะพี่น้องเดี๋ยวออกเดินทางน้องมีจะ ข่าวให้พี่น้องได้รับฟังรับชมอีกนะคะ ออกเดินทางแล้วจ้า ออกสายจักหน่อยพี่น้องบ่น้อยละหลายเติม <laughs> ถ้ารถเกี่ยวเขาผัดบ่ได้เกี่ยวซ้ำเขา เพิ่นอันบ่ทันได้ฮอดคิวแบบว่าลงทงนั้นแล้วมันก็ เนาะจังว่าล่ะหน้าไกลกันเพิ่นก็ต้องเก็บมาเบิด
เก็บงานบ่แล้ว
เก็บงานมาเรื่อยๆจังซี้นะค่ะ
เก็บงานบ่แล้วมันก็มาบ่ได้ล่ะ
แม่นก็ต้องรอนะจ๊ะแต่ว่าเพิ่นก็ จั่งใดเพิ่นก็ได้มาอยู่แล้วเพราะว่านาอยู่ติดกัน <laughs> เพิ่นมาเกี่ยวของเจ้าของ อุ้ยโยอุ้ยโย
ไว้บังคับตัว
<laughs> ไปบังคับบ่เกี่ยวบ่ได้นอนเฝ้าอยู่หั่นเนาะ
นอนเฝ้าก็เฝ้าให้
รถเกี่ยว บ้านเราก็อยู่ติดกับกันกับนา
เบิ่งน้ำหน้าเพิ่นก็เลาะให้
<laughs> น้ำนาก็รอให้เลย
รอเจียวก็เจียวมาส่งตัว
<laughs> ฮอดยามเกี่ยวก็เกี่ยวมาส่งค่ะไอ้พรขับรถเปลี่ยนรถเด้อค่ะคันขาวพัก เอาคันดำมาวันนี้เอาแมนินมา <laughs> แม่สีหมอกพักก่อนนะคะ <laughs> ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แม่สีหมอกเลย
บ่มีเวลาเป็นน้ำมันเครื่องพี่น้อง
เดี๋ยวแม่สีนินไปก่อนนะคะ <laughs> เปลี่ยน
ยากยากหลายแนว
<laughs> ค่าแต่ยากแล้วค่ะพี่น้องมาบ้านก็บ่ได้อยู่อัน บ่ได้พักดอกไอ้พ่อเราก็ไปงานของเรานะคะ มีก็ไปเฮ็ดแขวแล้วก็เทิงไปส่งลูกไปเรียนนำไปรับลูกนำนะคะ แล้วก็เฮ็ดเวียกซอยผู้เฒ่าน่ะ ก็ถือว่ามาแบบ พักผ่อนอยู่บ้าน <laughs> พักผ่อนแบบเฮ็ดงานเฮ็ดเวียก <laughs>
ดูแลพี่ดูแลน้อง
ดูแลพี่น้องดูแลพ่อแม่ครอบครัวนี่ล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะ แต่ว่ากลับไปนี่ก็สิไป แต่งของให้แคทมี่แต่งของให้นานิง <laughs> เพราะว่าเขาเจ้าสิไปน้ำกลนแต่เขาบ่ได้เขา เขาบ่ได้เขาสำนักงานน่ะนะเพิ่นสิไปน้ำกลนไปรับญี่ปุ่นเลยจันว่าก็เลยต้อง อะไรเพราะเราสิไปขับรถขนอุปกรณ์นำ
เปิดบริษัทใหม่เลยพี่น้องเปิดบริษัทใหม่
บริษัทหยังบริษัทขนส่ง
นันทิดาโลจิสติก
<laughs>
รับฝาก
บริษัทรับฝากก็ซั่น <laughs> เดี๋ยวไปอัน
ค่าฝากเด้อค่าฝากเด้อที่นครเอ้ยแอดมี่เอ้ย กินบ่แพงดอกเมาเดียว
โอ้ยสิเมาง่ายบ่ล่ะคะว่าแม่ดันคนขอนี่สิเมาก่อนเขาดัน
<laughs> ถ้าบุญจะกลับว่างั้นนะ
เพิ่นแฮงอันพากันมีแต่เซียนเด้นั่นนะ เจ้าของอ่อนๆนะ
กระซ่ามาต้องไปได้หมูเฝ้าก็เอา
ก็ มันซืนโฮสเทลน้ำกันคือเก่าค่ะ ไป จักสิฮอดตอนใดฮอดตอนใดก็ตอนนั้นนะคะพี่น้องเพราะว่าทางก็คือเห็นบ่ทันได้แล้วดูว่าเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกว่าฮอดไสแล้ว <laughs> ก็สั่งไปฮอดไสแล้วนะถนนหนทางก็ได้ นี่นะคะ อันนี้ฮอดสวนป่าดงเค็งค่ะ
สถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของ
<laughs> สวนป่าดงเค็ง
อำเภอคูเมือง
กะ เนี่ยเป็นป่าอนุรักษ์นะคะ
อนุรักษ์สวนป่า
มีอยู่หม่องนี้หม่องเดียวแหละ
ในอำเภอ
<laughs>
เฉพาะในตัวอำเภอ
เนี่ยทางก็เริ่มมี ไฟติดแล้ว มีไฟมีแนวกันเราเริ่มที่อันเทเสร็จแล้วก็มาขุดเนาะ <laughs> ขุดแล้วก็เทมาเอง <laughs> พอแล้วเป็นเถื่อ
ย่อมาเดียวนี่แหละไม่เห็นวันเบ้ก็ดีอยู่ดอก
กำลังมา รถหน้านิ้งด้วยน่ะเมื่อกี้
เรียนบอก
ข้างขาวแมน 6514
รถเดียว เมื่อยแท้เราอยู่ดอกมาเป็นไกลๆไป
<laughs> ไปก็เทพงหรอวะ เทพงครับหายตัว โอ้แล้วไปคอไปเด็กหน่อยแล้วรถไปคอรถไปคอ
บอกคือมันไงนั่นไปโค
รถไปคอ
<laughs>
มันคือหวานแฝงรถไปคอ อันนี้ทางพาดคูเมืองนะคะ เริ่มเสร็จไปแล้วบางส่วนนะคะกำลังติดหลอดไฟ
ไฟแดงแล้ว
ติดไฟแดงเราก็เลี้ยวขวา <laughs> เลี้ยวขวาไปทางแคนดงนะคะ
แคนดง
แคนดงสตึก ชุมพลบุรี ท่าตูม ใส่ สุวรรณบ่พอนั่นบ่
แม่น ชุมพลบุรีแยกท่าตูมเลี้ยวซ้ายเข้าสุวรรณภูมิ
เสร็จแล้ว อันนี้เริ่มเสร็จแล้วนะจ๊ะเหลือแค่
สุวรรณภูมิก็วิ่งเข้าสู่จังหวัดยโสธร
เก็บรายละเอียดต รง กลางเกาะอย่างนั้นน่ะ สี่แยกมองแยกก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนจากอัน ลาดยางเป็นคอนกรีตเพราะว่า อัน
เขาคิดว่าคอนกรีตที่ทนกว่า
แม่น ถึงสตึกแล้วจ้า เนี่ยสะพานเนี่ยมองที่เขาแข่งเรือกันเหรอพี่ดอก โอ้ยน้ำก็หลายแท
จอดจีน้เลย
โอ้ น้ำล้นอัง ล้นฟังเลย นะคะ ลงสะพานแล้ว โอ้ย ใส่เยอะ <laughs> ทุกปีก็จะมีงานแข่งเรือนะคะ ช่วงเดือนใดเพาะพฤศจิกายน
ไม่แน่ใจจำเดือนไม่ได้
พฤศจิมั้งค่ะ ประมาณนี้แหละ คือแบบว่าแล้วเขาเรียกน้ำแล้วประมาณนี้แหละ
แล้วเขาแล้วนะ
หรือว่าต้นเดือนธันวาประมาณนี้นะคะ อันเพิ่งสิจัดงานแข่งเรือเป็น อยุสตึกนี่แหละ
แล้วเขาแล้วนะ
แต่ก็บ่เคยมาเบิ่งเทียดอก
ต้อง
<laughs> ประมาณมาแล้วเขาแล้วน้ำแล้วก็สิมีอันกิจกรรมเฮ็ดจังซี่นะก็อาจจะ ชิงถ้วยพระราชทานด้วยมั้ง ก็เป็นงานใหญ่อยู่ค่ะ แต่บ่เคยมาเบิ่งแต่เจ้าของก็บ่เคยมาเบิ่ง <laughs> บ่ได้ไปไสดอกคันบ่ได้ไปงานคันบ่ได้ไปละ
มาเบิ่งก็บ่ได้เบิ่งแข่งเรือ
บ่ได้มาเบิ่งเที่ย
มาเบิ่งคนภาค
<laughs> ฝากเป็นตะมวนให้
ว้าย
เดี๋ยวเราก็จะแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายค่ะทางน้ำมันฝาทางฝั่งซ้ายค่ะพอดีฝั่งขาวคือค่ะฝั่งขวาคือคันขาวนะคะ <laughs> อย่าหลงนะคะ
ยันลงยันลง
<laughs> ไปซื้อนมมาแล้วจ้า น้ำเต้าหู้หวานหน่อยกับนม โปรตีนสูง ไฮโปรตีน กินของเหลวไปก่อนจ้า
เติมน้ำมัน1,000นี่แค่ครึ่งถังตาย
น้ำมันแพง น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ ใส่เสื้อแล้ว
ดับไฟบ่ได้คุยยากเลย
ว่าแม่นหนาวเด้ว่าแม่นอากาศหนาวเด้พี่น้องแอร์เย็นโพด
เหรอ
<laughs> แอร์เย็นโพดจ้า เสื้อสวยๆก็น้าเดือนนะคะ อันนี้ สีเขียวไม่รู้ว่าของนาเดือนหรือดาดาแต่ว่าผมเอามาให้น้ำกัน แต่ชุดข้างในนี่เป็นของน้องมนส่งมาให้นะคะ ใส่เป็นชุดแล้วนะคะ โอเค <laughs> สวยมากนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณน้องมนด้วยนะคะ อันนี้ก็นาเดือนก็เอาชุดมาให้อีกว่าหน่อยชุดค่ะพี่น้องหา6ชุดน้ำกันนะคะ เราเฝ้ารถให้ใส่น้ำกันได้เสื้อผ้าเขาเต็มตู้อยู่ว่าซั่นโอ้ย กำลังเต็ ที่เลยตอนนี้ประจวบเหมาะกับการกินบ่ได้นี่น้ำหนักลดเลยค่ะพี่น้อง <laughs> พี่ยิงบอกว่าอยากลดหุ่นเดี๋ยวจานไถ่ <laughs> เต็มๆเลย พอกินหมูกระทะคือสินั่งเบิ่งเขากินเลย
ช่วงนี้ เสน่ห์สร้างควันสบายเป๋าเลยไม่มีคนกินเนื้อทะ
ชอบกินหมูกระทะ
<laughs>
ส่วนหวังส่วนเนี่ยได้กินหมูกระทะ
โอ้ถ้าส่วน เขาทางลาละเนาะ
ก็อย่าง
กินอย่างเดียวเหรอเนาะ
<laughs> ถ้านี่ก็นั่งมึงถึงว่า
สบายช่วงนี้สบายเป๋าหน่อยไม่มีใคร ชวนกินหมูทะ
ยำยากมันไม่จะยำ มันจะเป็นชิ้นน้อยมันก็ยำยากคุณน้องก็ติดฟันคือเก่านะคะช่วงแรกนี่ก็อดเอาสักก้อนนะคะเพื่อความสวยเพื่อความปัง
ก่อนยำปอดมาแม่
เอีย <laughs> ยำบอนว่าจนเอีย เดินทางอ่ะอันนี้ก็ คันกินได้ก็คือเสียแม่นะนี่แหละค่ะพี่น้องลิเลียลิเลียเข้าใจเข้ามาลิเลียวะ
อร่อยละลายในปาก
อมไว้นะคะใช้ลิ้นดันให้มันละลายให้มันยุ่ย เคี้ยวยาก ค่อยเป็นค่อยไปนะคะเจ้าน้องก็กินได้เดี๋ยวก็กินได้นะคะเพื่อความสวยเราต้องอดทน
เพื่อความสวยเพื่อ FC
อ่าฮะเพื่อ FC นะคะเพื่อความสบายหูสบายตานะคะอดเอา
เรา
<laughs> เดี๋ยวเจ้าน้อยก็สวยแล้วจ้า ตอนนี้ก็ถึงแยกชุมพลบุรีแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าถึงชุมพลบุรีนะแยกที่จะไปชุมพลบุรี <laughs> ตรงไปเป็นพยัคฆ์เลี้ยวซ้ายเป็นพุทธสงฆ์นะคะเลี้ยวขวากับแมน ชุมพลบุรีนะจ๊ะ พี่น้องกำลังเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันเลยค่ะกำลังแบบ ฤดูเก็บเกี่ยวนะคะกำลัง ลงไฮ่ลงนาเป็นทุ่งรวงทองนะคะรถเกี่ยวกระลาย บางหมองเพิ่นกะ บ่ได้ใส่รถเกี่ยวนะคะ อยู่บ้านบางคนกับเพิ่นก็ใส่อันคนเกี่ยวคือกันเพราะว่าอัน น้ำท่วม รถลงบ่ได้ <laughs> น้ำเพียงแอวนี่ว่าซั่น พากันลุยน้ำเกี่ยวข้าว เจอกันที่ขอนแก่นนะคะพี่น้องคะวันที่16นี้นะคะเดี๋ยวไปฮอด สำนักงานเราก็สิได้เตรียมของขึ้นรถไว้นะคะเพอมื้ออื่นเช้าต้องไปถึง ขอนแก่นแต่เช้าที่พอตอนโทรมา
นัดซ้อมเข้าสตู3
อ่าฮะ
โมง
อ่าฮะเพราะว่าเราต้องซ้อมแต่เช้านะคะเดี๋ยว
3 โมง
ให้เสร็จแต่หัววันเพิ่นว่าอยากให้เลิกดึกว่าซั่นนะคะ
ซ้อมเฉพาะกลางวันกลางคืนงดซ้อม
ซ้อมเฉพาะกลางวันกลางคืนงดซ้อมนะคะจังยังใดกะอันนำไปให้กำลังใจกันนะคะพี่น้องคะ FC บ้านแสงทองฟินแลนด์ของเฮานะคะสำหรับคลิปนี้กะ เอาไว้สำนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวเดินทางไปหอแล้วเฮาค่อยไปอีกเทื่อนึงนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ